สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะวันนี้ก็ มาเดินเล่นที่Südseeนะคะ มันเป็นทะเลสาบนะคะเพื่อนเนาะดีดอกไม้ดอกอะไรไม่รู้นะคะ ชื่อดอกอะไรไม่รู้นะคะ <laughs> ดอกไม้ป่านั่นแหละ นะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็ไกลเหมือนกันนะ ถ้าเดินไปรอบๆหนึ่งก็ประมาณกิโลหนึ่งเนาะแล้วก็เดินวนกลับก็ประมาณ2กิโลกว่าเนาะ แล้วเราเดินมาจากบ้าน มาที่นี่นะคะ ก็ประมาณ2กิโลครึ่งค่ะ เกือบ3กิโลเนาะ นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ลูกค้า เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องใช้PIN code ในการเข้าบ้านเนาะเราก็ไม่ต้องอยู่รอหรอกค่ะเนาะ เราแค่เป็นพนักงานทำความสะอาด เราไม่ได้เป็น reception <laughs> เราจะเดินไปทางนู้นนะคะ มันจะมีร้านกาแฟกับร้านไอติม แต่คิดว่าอาจจะปิดแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามัน6 โมงกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนบรรยากาศดีๆนะคะ แล้วที่นี่ก็จะมีหนุ่มๆสาวๆหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะมา พายเรืออะไรนะเขาเรียกว่าเรืออะไรไม่รู้อะนะคะ เล่นกันนะคะ relax relax นะคะเพื่อน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วมันเป็นสวนสาธารณะเนาะแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเข้านะคะ มันก็แบบ นะคะเขายังไม่ตัดหญ้าค่ะเพื่อนเนาะเพราะว่าบางครั้งก็พอเขาตัดหญ้าเสร็จปุ๊บเขาจะไม่ได้ทิ้งนะคะเขาจะเก็บเอาไว้ เพื่อเลี้ยงสัตว์ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ ก็ เล่าสู่กันฟังนะคะ บรรยากาศแถวแถวบ้านค่ะ สวัสดีมีสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ